นี้มี ที เอช กล้องแลบลิ้นออกมานะครับทำใจเลยครับ ต้องมีการแลบลิ้นนะฮะ สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัม Bradshaw กับ Movie Hits with Adam ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สามทุ่มครึ่งกับ True for You ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้แฟน ๆ ของกัปตันแจ็คสเปโร่จะได้พบกับเขาอีกครั้งกับหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean at World's End
They know they face extinction. All that remains is where they make their final stand.
He made it! He's alive! And now he sends you to tell me that he's coming to get me.
ตะกี้ได้ยินไหมครับว่าเขาพูดว่า he made it, he's alive ซึ่ง he made it ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเขาสร้างมันขึ้นมานะครับ มันแปลว่าเขารอดมาได้นะครับ โดยที่เขาใช้ช่อง สอง เพราะว่ามันเกิดไปแล้วนะครับ ทีนี้เขาเชื่อมคำว่า made ฮะแล้วก็ it กลายเป็น made it นะครับ made it, he made it, he made it แล้วก็ he's alive แน่นอนแปลว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะครับ he's alive ทีนี้จะมีคำว่า L I V E ที่ออกเสียงได้ สอง แบบนะครับ ก็คือ live ที่แปลว่าถ่ายทอดสดนะครับ เช่น Facebook Live ถ่ายทอดสดนะครับ หรือ live ที่แปลว่าอาศัยอยู่นะครับ เช่น Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ ตอบได้ว่า I live in Bangkok ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพนะครับ หรือถ้าเป็นถ่ายทอดสดนะครับ เราอาจจะพูดว่า True for You is going to broadcast a live football match today ก็จะแปลว่าวันนี้ True for You จะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลนั่นเองนะครับ ตรงนี้ออกเสียงว่า live นะครับ เอาละครับ ผมว่าถึงเวลาไปชมภาพยนตร์กับ Movie Hits หนังดัง Box Office ของ True for You ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับ Keep watching.